สวัสดีครับนะผมชัดเจนนะครับ ก็พอดีนะครับผมได้ไปออกรถใหม่มานะครับนี่นะเป็น Hilux รีโว่นะครับตัวใหม่นะครับตัวใหม่ล่าสุดเลยตัวตอนเดียวนะครับ ตามจริงคือผมจะ รีวิวที่โชว์รูมนะครับ แต่ว่าวันนั้นนะครับ มีคนไปออกรถเยอะมากนะครับคนก็เลยวุ่นวายไปนิดนึงผมก็เลยว่า ถ้างั้นเดี๋ยวผมเอากลับมารีวิวที่บ้านดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ พาไปดูเลยว่า ทำอะไรมั่งนะครับก็ รถคันนี้นะครับผมจะเอามาทำมาหากินนะครับ จะเป็นอาชีพใหม่ของผมนะผมก็อาจจะเลิกขายไก่ทอดนะครับ ก็เดี๋ยวพี่ๆน้องๆนะก็ เตรียมรับชมนะครับอาชีพใหม่ของผมได้เลยนะผมก็จะทุกกระหล่ำนะครับ จะทุกพวกผักพวกกระหล่ำพวกผลไม้อะไรอย่างนี้ไปขายนะก็ ยังไม่ได้ใส่คอกเลยพอดี กลัวหลังคามันติดนะครับคอกก็เลยยังไม่ได้ใส่นะครับป้ายก็ยังไม่ได้นะครับก็ยังวิ่งไม่ได้ โอเคเดี๋ยวผมจะ พา ไปดูเลยว่า ทำอะไรมั่งนะก็ส่วนมากก็จะมีเดิมๆอะไรอย่างนี้ ก็โอเคนะครับก็นี่นะฮะ บ้านนะครับบ้าน ก็จะแคบไปนิดนึงนะก็จะแคบไปนิดนึงอันนี้เป็นตัวใหม่นะครับเป็นตัวใหม่เลยเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยก็ จะประมาณนี้นะครับก็ยังเป็น ล้อกระทะนะครับล้อกระทะเดิมๆนะครับ ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนี่นะครับเดิมๆอยู่เลย เดี๋ยวผม พาดูข้างในเลย นะครับ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็น กระจกไฟฟ้า เป็นกระจกไฟฟ้าแล้วก็เป็นเบาะนะเบาะก็กว้างไปนิดนึงนะ มันเลอะเทอะหน่อยนะครับพอดีลูกเล่นนะครับ นี่เลยนะก็หน้าจอก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลย ส่วนเรื่องเกียร์นะครับเกียร์ก็เป็น เกียร์ ธรรมดานะครับก็เกียร์ถอยนะครับเกียร์ถอยก็ อยู่ฝั่งซ้ายแล้วอยู่กับเกียร์หนึ่งนะครับ อยู่กับเกียร์หนึ่ง ก็จะมี ตอนไปออกรถก็จะมีพวงมาลัยแถมมาให้ แล้วก็ เจ้าพ่อพญาแลนะครับ แถมให้รูปองค์หนึ่ง ก็จังหวัดชัยภูมินะครับจังหวัดชัยภูมิ นี่เลยก็ประมาณนี้ ครับอันนี้ก็ยังไม่แกะเลย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ปุ๊บ ก็ อย่างที่บอกนะครับก็ยังเหลือคอกนะครับ ยังเหลือคอกที่ยังไม่ได้ใส่นะครับก็กลัวแต่มันติดหลังคา ป้ายก็ยังไม่ได้นะก็ยังไม่ได้วิ่ง ก็กระบะนะครับกระบะก็กว้างดี กระบะกว้างมากเลยดูนะฮะ ส่วนมาถึงนะก็ มาถึงเป็นล้อกระทะผ่านะครับ ล้อกระทะผ่าขอบ14นะครับใส่ยางด้วย225นะครับ225/75ขอบ14นะครับขอบ14ก็ ในอนาคตก็อาจจะใส่เป็นเพลาลอยนะครับเป็นเพลาลอยเพลาลอยก็จะเป็นหัวดุมใหญ่ๆตรงนี้นะแต่ว่า ตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่นะครับยังไม่ได้ใส่ ก็มาดู ช่วงท้ายกันเลยนะช่วงท้ายกันเลย นี่นะครับช่วงท้ายนะผมก็เสริมแหนบไปนะครับ เสริมแหนบไปประมาณ7ตัวนะครับ1 2 3 4 5 6 7นะครับ7ตัว รวมของที่ติดกับรถมาอีก4ตัวนะ5ตัวนะครับ ก็ผมก็ใส่เป็นโช้คบรรทุกนะครับ โช้คบรรทุกนี่โช้คอย่างดีเลยนะแต่ว่าผมไม่รู้ยี่ห้อนะ อันนี้นะยี่ห้อนี้ นะครับก็ ประมาณนี้นะครับอ๋อก็ตรงเตงนะครับตรงเตงก็เป็นแบบเราอัดจระบีได้นะครับอัดจระบีได้เลยตรงนี้ อันนี้ก็เป็นยาง อะไหล่นะครับ นี่นะครับป้ายนะก็ยังไม่มีเลย นี่นะครับ โตโยต้านะครับคุณวาสีนะครับอยู่จังหวัดชัยภูมินะ ถ้าใครสนใจก็มาออกรถได้นะครับเดี๋ยว ผมจะขึ้น เป็นเฟซเซลคนหนึ่งนะฮะเขาน่ารักดีนะครับ ออกรถง่ายครับออกรถง่าย ประมาณนี้นะครับ ก็ ไม่ยื่นนะครับไม่ยื่น เท่าไหร่นะไม่ยื่น นี่นะครับไม่ยื่นก็ประมาณนี้นะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้เลย นี่นะครับประมาณนี้เลยนะฮะ ก็ประมาณนี้ นะครับก็ล้อเดิมๆนะฮะก็เพลาเดิมๆก็ บรรทุกไม่เกิน3 ตันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับดูไปแล้วนะฮะ ก็อย่างที่บอกนะครับเรื่องคอกผมยังไม่ใส่นะครับ ก็กลัวเดี๋ยวมันจะติดหลังคา ก็ถ้ารอผมย้ายกลับไปอยู่บ้าน เมื่อไหร่ ผมก็จะใส่คอกนะครับแล้วก็พร้อมวิ่งแล้วก็พร้อมแนะนำ เทคนิคอะไรอย่างนี้ให้ทุกคนนะครับได้ รู้นะว่า จุดเริ่มต้นเป็นยังไงวิธีการทำเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยว รถเก๋งของผมนะครับ รถเก๋งของผม ก็จะมีคนมาส่งต่อนะครับส่งต่อไป ก็ ประเด็นคือ <laughs> ผมอยากได้4ประตูนะฮะตอนนี้นะครับก็รอเก็บเงินไปอีกสัก พักหนึ่งนะครับอีกสักพักหนึ่งพักใหญ่ๆเลยแหละประมาณปี2ปีนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะถ่ายทำอาชีพใหม่ของผมนะลง YouTube ให้พี่ๆน้องๆนะครับได้ดูกัน นะโอเคนะเดี๋ยว ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ